เอาไปลูกทุ่งมาลัยเงินล้านนะฮะมีคนนี้ติด้โผแน่นอนคุณตรีชัยณรงค์เมื่อวันเกิด
โอ
29 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยอายุเขาเพิ่งครบ 36 ปีโอ้โหแฟนคลับจัดหนักหอบพวงมาลัยมาทั้งช่อดอกไม้เงินปีกเรียกว่าเอาเงินมาติดเป็นปีกนี่ไง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวปกติเขาจะมีเป็นช่อ
นี่มาเป็นปีกนะจ๊ะ
ปกติเขามีเป็นช่อไงมีเป็นช่อมาก่อนก็จะทำเป็นเล็กๆเป็นดอกไม้พักหลังมากันเป็นปีกเลย
ค่ะ
นี่ผมว่าตกมันส์บันเทิงเราออกอัลบั้มลูกทุ่งสักอัลบั้มเนื้อนะ
ก็น่าจะดีเนาะ
ผมว่าคุ้มนะ
โอ้เผื่อจะมีแม่ยกกับเขาบ้าง
แล้วแบบเอา
นะคะดูปีกเขาสิปีกอย่างเดียวไม่พอดูข้างล่างเขาด้วยคุณ
แหมกับนกยูง
มีฐานเนี่ย
เราอาจจะได้แบงค์สิบโบราณก็ได้นะแม่
เฮ้ยของแพงนั่นอ่ะเอาเหอะเอาเหอะ
ใช่ไหม แม่เอาใช่ไหม
เอาถ้าแบงค์สิบโบราณไม่เอา
เหรียญก็เอาแล้วนะ
เออ
นะคะคือเงินเนี่ยนะคะคุณดูสิเงินที่ได้จากทั้งหน้าเวทีและในวันเกิดนั้นเนี่ยนะคะตรีบอกว่าตั้งใจจะนำไปจัดงานบุญใหญ่นะคะอัฐิให้คุณแม่หรือที่อีสานเรียกว่าบุญแจกข้าวโดยที่ตรีตั้งใจจะจ้างวงหมอลำระเบียบวาทศิลป์มาโชว์ให้คุณแม่เพราะท่านบ่นว่าอยากดูหมอลำตั้งแต่มีชีวิตอยู่เพียงแต่ตนนะคะประสบความสำเร็จช้าก็เลยเพิ่งจะมีโอกาสได้ทำค่ะ
คุณแม่คนซ้ายมือด้วยนะฮะใช่ไหมฮะ
ใช่คุณ ตรีก็บอกอีกว่างานนี้จะจัดที่สระแก้วบ้านเกิดนู่นช่วงธันวาคมนะแค่วงหมอลำเต็มวงก็หมดไป 300,000 แล้ว
อืม
แล้วก็ยังทำบุญสร้างหอระฆังสร้างพระถวายวัดอุทิศให้คุณแม่อีกด้วย
อ่า
ช่วงวันแม่สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะตรีก็มีโอกาสไปเที่ยวเยอรมันไม่ลืมพกล็อกเก็ตรูปคุณแม่ และนี่โอ้โหความเชื่อโบราณเลยสมัยก่อนเวลาท้หารไทยจะไปออกไปรบเนี่ยเขาตัด
โอ
อ่า
ชายผ้าถุงเนี่ยนะ
ค่ะ
คืออันนี้เขาเอา
นี่เอาเนี่ยนะคะก็คือเอาล็อกเก็ตใช้ผ้าถุงพกไปด้วยนะคะเหมือนกับตั้งใจพาแม่ไปเที่ยวต่างประเทศขึ้นเครื่องบินกับเขาเป็นครั้งแรกแต่ก็ได้ทำในวันที่ท่านไม่อยู่แล้วก็ช้าไปคือคุณแม่ของคุณตรีเนี่ยเสียเมื่อปลายปี65นั่นเองนะคะคุณผู้ชม
อีกเรื่องหนึ่งเป็นกอสซิบในวงการลูกทุ่งอันนี้
นะฮะ
ค่ะ
ชอบ
ใช่ครับก็คือนี่หนุ่มตรีเนี่ยนะเขาโพสต์ภาพคู่ ยูกิไหทองคำ
อุ๊ยกิ๊กกันหรือเปล่า
เอ๊ะยังไงยังไง
พร้อมสาธยายอวยความสวยความน่ารักของยูกิ
อุ้ย
โดยตรีบอกว่ารูปที่โพสต์เนี่ยเป็นการเจอน้องครั้งแรกซึ่งตนเนี่ยก็ตะลึงตัวจริงในความสวยและน่ารักพร้อมแซวด้วยว่าขอเกาะบารมีเพราะน้องเนี่ยกำลังดังแล้วเราก็ถามต่ออีกนะว่าถ้ามาทรงแบบนี้แน่นอน
โอ้ยว่างั้น
อืม
พี่เต้นแม่บุ๋ม
ค่ะ
จีบกันหรือเปล่า
จะจิ้นกันไหม
เนี่ย
ตรีก็บอกว่าน้องยังเด็กคงไม่มีอะไรแฟนๆคงแค่คิดว่าน่ารักก็เท่านั้นแหละแต่จะมีผลงานคู่กันไหมเพราะอยู่คนละค่ายอันนี้ก็ต้องให้ผู้ใหญ่เป็นคนอนุมัติเพราะถ้าผู้ใหญ่ปูทางตนก็พร้อมทำงานกับน้องเสมอ
คือจริงๆเนี่ยวงการลูก้ทุ่งเนี่ยเขาเรียกอะไรเส้นแบ่งเนี่ยมันบางกว่าสตริง
โอ
ฮะ
อ๋อ
เว้นเสียแต่ ค่ายหลักๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ส่วนมากก็แบบว่าเขาเรียกอะไรแบบรับเชิญเวทีเดียวกันลูกทุ่งเขาไม่ค่อยถือนะคือไม่เหมือนกับ
อืม
สมัยก่อนอโศกเดี๋ยวนี้ไปอยู่อะไรนะเกษตรนวมินทร์ใช่ไหมอะไรแบบนั้นเนี่ยแต่น้องเขาสวยเขาน่ารักจริงๆเนี่ยนะ
อ่า ชอบความชื่อมากเลยยูกิแล้ว
ยูก
ยูกิ
ลงท้ายด้วยไห
ิ
ไหทองคำไงเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นแล้วคือตอนนี้น้องกำลังมาแรงใช่ไหมก่อนหน้านี้ถูกไปจับเปรียบเทียบน้องยูกิกับลำไย
ทองคำ เก๋มากๆอ่ะ อ่า
อืม
ว่าแหมไทยแต่แหมตระกูลไหทองคำเนี่ยถูกจับเปรียบเทียบความดังน้องมีน้อยใจอยู่นิดนึงตอนนี้มีประเด็นใหม่คือหนูจำไว้เลยหนูยูกิถ้ามีข่าวแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยแสดงว่ากำลังดัง
อ่า
ใช่
ใช่
ใช่ไหมก่อนหน้านี้จับเปรียบเทียบลำไยตอนนี้มากิ๊กกักกับคุณตรีหรือเปล่า
อืม
น่ะ
เดี๋ยวฟังน้องยูกิยังไม่ให้สัมภาษณ์วันนี้ไปฟังตรีก่อนฮะ
ค่ะ
ก็สร้างตำนานเนาะมาลัยวันเกิดเงินล้าน
ก็ได้แค่วันเกิดนั่นแหละ
จริงเหรอวันอื่นหน้าเวทีเราก็เยอะอยู่นะ
ก็มันก็พอได้แต่ก็ไม่ได้แบบขนาดนี้ใช่ครับ
ไม่ได้หลักนี้ ก็คือทุกวันเกิดเนี่ยเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วว่าต้องหลักล้าน
โอ้อันนี้เราไม่คาดหวัง
อืม
ต้องบอกว่าเราไม่ได้คาดหวังว่าแม่ๆเขาจะให้เราขนาดนี้เพราะว่าอย่างที่พี่ตีบอกว่าเราเป็นศิลปินมาในระดับหนึ่งแล้วเราหมายถึงเราเป็นอายุงานของการเป็นศิลปินเรามา
ค่ะ
พักหนึ่งแล้วเราคิดว่า เขาก็จะมองว่าลูกชายเขาหรือพี่ชายเขาหรือน้องชายเขามันโตขึ้นในทุกๆวันทุกๆวันทุกปีทุกปีอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็คงมองว่า1ปีมี1ครั้งก็อยากจะให้ของขวัญวันเกิดให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะเต็ม เออ
ยังปีนี้ยังไม่ได้นับครับแต่ว่าสำหรับปีที่แล้ว ก็มีแต่7หลักอยู่ครับ
เจ็ดหลักปีนี้ก็น่าจะเจ็ดหลักอะเนาะ
สาธุครับ <laughs> ปลายปีนี้ต้องใช้เงินเยอะพอสมควรเพราะว่าเดือนธันวาที่จะถึงนี้วันที่11ธันวาครับเป็นงานทำบุญฉลองอัฐิของคุณแม่ใช่ครับเป็น
เออ อืม
ถ้าเป็นภาษาบ้านคนต่างจังหวัดบ้านผมเขาจะเรียกว่าคือเป็นบุญใหญ่ครั้งสุดท้ายในการจะส่งคุณแม่สู่สวงสวรรค์แล้วอะไรเงี้ยครับ
เออเออ
ภาษาบ้านเขาเอิญบุญแจกเขาใช่ไหมครับก็คือต้องใช้เงินเยอะมากต้องบอกว่าทุกบาททุกสตางค์ในส่วนที่มอบให้ตีมาเนี่ยมันจะเป็นส่วนช่วยเหลือในการจัดงานนี้ให้แม่ลำพังแค่หมอลำก็300,000แล้วอะ และ
ก็คือจัดมีเวทีมีมหรสพ
ใช่ครับ คือใช่ครับ พี่ตีปีนี้พี่ตีตั้งใจจ้างระเบียบวาทศิลป์มาให้คุณแม่ครับเพราะว่า ตั้งแต่เขายังมีชีวิตอยู่คุณแม่บอกว่าคุณแม่ชอบดูหมอลำหมู่จริงๆแล้วถ้าเรามีโอกาสเราอยากพาแม่ไปเที่ยวหรือว่าพาแม่ขึ้นเครื่องบินอะไรเงี้ย หรือพาแม่ไปในที่ที่แม่ไม่เคยไปสักครั้งแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จ ได้แต่ว่า ช้าอะไรเงี้ยครับก็เลย วันนี้มีโอกาสไปก็เลยแบบรู้สึกว่าคิดถึงแม่เนาะอะไรเงี้ยก็เลยได้เอาล็อกเก็ตแม่กับ ชายผ้าถุงแม่ขึ้นมาถ่ายรูปครับน้องสาวเขาน่ารักเขาน่ารักเขาน่ารักก็ต้องบอกว่า พึ่งบารมีเขา
น้องกำลังมา
<laughs> ใช่กระแสน้องกำลังมาก็เลย พอดีวันนั้นไปงานด้วยกันแล้วพี่ตีขึ้นก่อนแล้วน้องขึ้นหลังพี่ตีก็เลยบอกขอถ่ายรูปกับน้องหน่อยอะไรเงี้ยคือเพิ่งเจอตัวจริงกับน้องครั้งแรกด้วยวันนั้นใช่แล้วตัวจริงคือน้องแบบน่ารักมากออร่าจับมาก
สวยมาก
สวยสวยมากครับสวยมากต้องใช้คำว่าสวยมากแบบเหมือนพี่เอ็นดูน้องอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผม
คนเขาเชียร์อยากจะมีผลงานร่วมกันพี่ตีมีโอกาสไหม
อันนี้อยู่ที่ผู้ใหญ่ดีกว่า
น้องยูกิเพิ่งอายุ16เองนะ
อืม
เด็กมาก
ยังเด็กอยู่ก็มีเวลาอีกนะส่วนมากแต่นักร้องลูกทุ่งเขาจะตั้งแต่แบบเล็กๆอย่างนี้แหละ
ค่ะ